เดี๋ยวพามาดูกระรอกใกล้ๆครับ
นี่นี่ลงมา
น้ำมะลินี่ครับ น้องมองไม่เห็นนะครับผมครับ เกียร์ใหม่
ใช่หรือเปล่าวะ
นั่นนะ ครับดูว่าจะมีคนกางเต็นท์ไหมครับ <laughs> นี่
เฮ้ย
สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไป ตั้งแคมป์ครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอยู่ที่ ผากระดาษนะครับ ถือว่าเป็นนี้เป็นอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะครับเป็นเขาว่าเป็นที่ตั้งแคมป์ที่แรกครับสมัยก่อนอยู่ตรงนี้นะครับ จะไปรับลมหนาวกันวันนี้มาไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้รับลมหนาวไหมนะครับ โอเคครับผมครับพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับผมครับ ระวังระวัง
วัว
โอ้วัวพันธุ์ด้วยนะเธอเนี่ย
ไม่ได้เลยเธอตัดหน้า
ครับ มื้อเที่ยงครับยังไม่ถึงไหนครับ แต่ไม่ใกล้ถึงแล้วครับเหลือประมาณสัก5 กิโล หน้าครับเนี่ย ครับเขาพวกเราที่อยู่ข้างหน้าครับ ผากระดาษครับนั่นแหละ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ใกล้ถึงแล้ว ถึงปรากฏว่ามาผิดที่
นั่งผิด
ตั้ง GPS ผิด
เราตรงไหมเหรอ
ตรงไปครับผมโอ้เรา
ไปเลย
เส้นทางธรรมชาติของเรา ไปแล้ว
ไม่มีใครเลี้ยวมาเลย
ไม่มีใครเลี้ยวตามเรามาวันนี้ครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับที่จะไป ผากระดาษนะครับเราเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ว่าแต่เราก็ได้ยินชื่อเสียงมานานแต่ว่าเราไม่เคยมา แต่ว่าทางก็ถือว่าชนบทครับผมครับทางเข้าชนบทเลยนะครับ ไปกันเลยครับ 4.5 กิโลครับ
เฮ้ยออก ธรรมชาติเรื่อง ธรรมชาติ
ถือว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติครับ
ไปถึงไหมเนี่ย
ครับผมครับ เป็นทางธรรมชาตินะครับโอ้ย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  นี่ครับเป็นธรรมชาตินะครับผมครับ ใช่ครับผมครับเป็น ที่กางเต็นท์เก่านะครับตรงนี้นะครับ เข้าไปครับผมครับ
เมื่อก่อนนะจะรุ่งเรืองนะ
แต่ก่อนน่าจะรุ่งเรืองครับดูร่องรอยอารยธรรมนะครับ
ตึกหลัง
โอ้โห โรงแรม
โรงแรมล้างเลย
เฮ้ยมีโรงแรมด้วยแม่
เราจะพักเหรอ
คืนนี้เนี่ยเราพักฟรีตรงนี้นี่แม่ดูนี่ โรงแรมพักฟรีครับ
โอ้เมื่อก่อนน่าจะรุ่งเรืองนะ
ได้รุ่งเรืองแถวนี้ครับแต่วิวดูครับธรรมชาติมากเลยครับ
ไปตลอดเวลามันจะ
เอ้ยทาง เยี่ยมใหม่
ใช่หรือเปล่าวะ
นั่นนะสิ ต้องใช่สิ
เธออย่าจำเอาจับไอ้นั่นดีๆเถอะ
มาครับไปกันต่อครับผมใกล้ถึงแล้ว <laughs> ทางดีมีก็ไม่ไปครับผมไปทางไม่ดีโอ้ พลาด เราไม่เคยมาครับครั้งแรกเรามาก็ ผิดพลาดได้ครับ ไปครับผมครับ ไปกันต่อเลยครับ ยางจะรั่วไหมรถเรา <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเช็คถึงที่ก่อน ว่านเลือดไทย ว่านเลือดไทยครับครั้งก่อนที่ไปภูเขาก็ หมู่บ้านน้ำไทยเนี่ยก็ไทยเหมือนกันก็โดนเหมือนกัน ใหญ่สองครับไป ทางเมื่อกี้พามาทางไหนวะ <laughs> แต่ทางเมื่อกี้จริงน่าจะมาได้แต่ว่าหลายปีแล้วไง พอหลายปีแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาโอ้โหดูครับ เป็นหุบเขาเลยครับผมครับ นี่ไงมาเส้นนี้ไหมแม่เมื่อกี้พ่อว่า หรือทางไปนาเขาวะ
นี่
ใช่เส้นนี้มาได้แต่ว่ามันโอ้โห
นี่ไงเพราะว่าทางจบกันนี่ไง
มานี่ครับมาครับผมมาถึงแล้วครับ เกือบมาทางไม่ดีแล้วเมื่อกี้นะครับ ตรงเข้าไปใช่ไหม
อืม
ถึงแล้วนะครับ
มีคนมากางอยู่แหละ
มีเพื่อนนอนไหมเนาะวันนี้ ดูกันครับ นี่เหรอ
ใช่
ใช่ร้านนี้ไหม
ใช่ไหมผากระดาษซ้ายมือ
ผากระดาษ
นี่เราเขามากางตรงนี้กัน ก็แล้วแต่เราจะกางไหม
ไอ้ผากระดาษเรามาถึงแล้วต้องไปให้ถึงผากระดาษนี่ครับ ผากระดาษนะครับ
แต่ว่าเขาให้กางตรงไหน
ทาง ลูกรังนิดหน่อยครับผมครับ เป็นทางหินแห่นะครับผมครับ แต่ก็พอไปได้ครับดีกว่าทางที่เราไปเมื่อกี้ ก้อนหินโดนรถเราเลยครับ โอ้ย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  ครับดูว่าจะมีคนกางเต็นท์ไหมครับ <laughs> ลุ้นไปพร้อมๆกันครับวันนี้ผมไม่ได้ เมคอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ โอ้ยทางขึ้นไปแล้วครับนี่
เฮ้ยเยอะอยู่
มีเพื่อนกลางวันนี้ไหนยังไม่เห็นเลย
ยังไงก็มีคนแล้วนะไง
อ้าวคนยืนแล้วดูดิ
มันมีคนแล้วแสดงว่าเขาก็ต้องมานี่แล้ว
นี่มีคนยืนนะครับ
ทางไหนต่อ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่กัน
ขึ้นทางไหน ขึ้นทางหน้าเหรอ
นะครับเข้าไปดู
ขึ้นทางหน้านู่นนู่นนู่น
นี่ครับมีคนแล้วครับ เฮ้ยน่าจะมีกี่เต็นท์วันนี้
เลี้ยวขวาเอาตรงไปได้เหรอ
ตรงได้ตรงได้ เฮ้ยมีคนอยู่หลายคันรถนู่น
เธอไปทางไหน
ตรงไป
ไปสิ
โอ้ยมีคนอยู่โอ้ยหลายเต็นท์ นู่นนะ โน่นครับโอ้มีเพื่อนเยอะวันนี้ครับโน่น เต็มเลยครับเราไปหามุมเอาทีนี้ห้องน้ำอยู่ไหนนู่นห้องน้ำอยู่โน่น โอ้มีเพื่อนอยู่ครับแถวไหนแม่เราแถวนี้ไหม
ไกลเธอเขาอ้อมได้เหรอเป็นวงกลมเหรอ
ไม่ได้
อ้าวก็เห็นรถมันวน
ต้อง
อยู่นู่นเอาก็เห็นมันละจอดนู่นจอดนู่นนู่นนู่น
นะ รถเขาไปเองอ้อมได้ป่าวะ ไปดูไหม
เธอดูก่อนดิ
ตรงนี้ไหม
ไปดูสิ
เดินวนไปก่อนไป มีเพื่อนนะวันนี้ครับวันนี้เรามีเพื่อนนะผมครับไป ไม่เป็นไร ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วผมครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ครับก็ถือว่านะครับโอ้ยแดดเปรี้ยงเลย ดูบรรยากาศครับผมครับนี่ครับ ติดภูเขาเลยครับผมวันนี้เราก็มีเพื่อนนะครับมาเยอะครับมีคนมาเยอะอยู่ เมื่อกี้เรานะครับไปผิดทางเดี๋ยวเราจะจองที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจองที่ไว้ก่อน มาครับ ตอนนี้เราได้กางเต็นท์เสร็จแล้วครับเราจองที่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะ ออกไปนอกครับจะบอกว่า บรรยากาศครับโอ้ร้อนมากครับ ดูแดดครับผมดูแดดก่อนแต่วิวครับดูครับ ดูว่าคืนนี้จะหนาวไหมครับเนี่ยครับตอนนี้เราก็ได้ กางเต็นท์นะครับ จองที่เสร็จแล้วครับผมครับ วันนี้เราก็มีเพื่อนเยอะครับวันนี้มาเยอะกันเยอะอยู่ คิดว่าเราจะไม่มีเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ โน่นครับผมครับ ถือว่าวิวนี่ได้ครับผมครับ เรากางตรงนี้เลยครับ นี่เลยของเรานะครับนี่ครับ ดูบรรยากาศครับผมครับโอ้โหสุดยอดมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะครับ น้องกระทิงนะครับ ไปหาน้องกระทิงก่อน
เรา
ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมดูในกรมอุตุมานะครับ ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยครับ ประมาณ15 องศา เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่า จะจริงไหมนะครับ แต่วันนี้นะครับ เรามี เพื่อนร่วมทริปเยอะนะครับ เพื่อนร่วมทริปเยอะ เดี๋ยวเราคืนนี้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปดูกระทิงแป๊บหนึ่งนะครับ มาคนภรรยาวันนี้ไหมครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ครับ
ไม่เหนื่อยเขาไม่ทำอะไรเลย
<laughs> ไม่ได้ทำเลยเลย <laughs> โอ้ตัวนี้ดุใช่ไหม
อืม
ตัว
เอาไว้เนี่ย ต้องขังเอาไว้เพราะดุ
นี่เลยครับ เจ้ากระทิงนะครับ ตัวนี้น่าจะดุนะครับ ขังเอาไว้ จะไปดู เจ้ามะลินะครับ
โอ้ร้องแล้ว
ร้องแล้วร้องแล้ว โอ้บรรยากาศยามเย็นก็ถือว่านะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นธรรมชาติมาตอนนี้อากาศ เริ่มมาแล้วเริ่มเย็นมาแล้ว อากาศจะเย็นแล้วก็ มันก็ใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับนี่ครับ เป็นเจ้ามะลินะครับ
จามรีตาบอด
ตาเขาบอดนะครับมะลินี่ครับ น้องมองไม่เห็นนะครับผมครับ โอ้นี่ครับเขาแต่เขาสัมผัสได้นะครับดูครับ เขาสัมผัสได้แต่เขามองไม่เห็น นี่ครับเจ้ามะลินะครับ ตัวนั้นชื่อตัวเจ้าอะไรไม่รู้นะ ตัวนู้นก็ นะครับ ตัวนู้น
ตาบอดเหมือนกันไหมเธอ
เหมือนตาบอดเหมือนกันเลยอ่ะ
ตาบอดเหมือนกันแต่ตัวนู้นจะดุ
ดุใช่ไหมนี่เจ้ามะลิไม่ดุเนี่ย เป็นกระทิงนะครับนี่ครับกินกระถินอยู่ ตัวนู้นดุ ก่อนที่จะเป็น ลำตะคองนะครับผาคุณไม้ก็คืออยู่ที่นี่ครับเป็นผากระดาษนะตรงนี้ครับ ชื่อว่าผากระดาษนะครับ เราดูน้องกระทิงไปนะฮะ นี่นะครับผมครับน้องกระทิงนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นแม่ครับเป็นแม่มะลิอะไร แม่มะลิแม่มะลินะครับ เดินชมยามเย็นครับบรรยากาศดีๆแบบนี้อากาศเย็นๆครับ นะครับเจอกระรอกขาวครับ เลยนะ กระรอกขาวกระรอกขาว ไหนล่ะ นี่ครับ โอ้นี่ครับผมกิน กระรอกสีขาวนะครับเมื่อกี้ตัวหนึ่งไปไหนเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนตัวนี้ไหน
นี่ไง นี่ไง
โอ้นี่ตัวนี้นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับผมตัวหนึ่งครับโอ้ย มีคู่หนึ่งครับนี่ครับโอ้โหธรรมชาติมาก กระรอกขาวๆนี่สวยตรงนี้ครับ มาเป็นคู่เลย <laughs> โอ้ยสวยมากเลยแม่เนาะ นี่ ครับตัวหนึ่งนี้ครับ
เมียวเมียวว่าอะไรก็ลอกไม่ใช่แมว
เดี๋ยวพามาดูกระรอกใกล้ๆครับ
นี่นี่นี่ลงมาแล้ว
กระรอกมากินกล้วยเดี๋ยวดูครับ
ถอยหลัง
มายังดูมายัง เราลงมาเราลงมา
เสียงดัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ นี่โอ้ ไปแล้ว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  ครับผมวันนี้ครับเราก็จะ จัดเมนูวันนี้เหมือนเดิมหมูกระทะนะครับ แต่จะน่าเป็นอาจจะไม่ย่างนะมันจะเป็นชาบูมากกว่า โอ้อากาศใช่ครับดูครับในเต็นท์ของเราก็ ลงสมอเรียบร้อยฮะ สุดครับ วิวของเรานี่ถือว่า พาโนรามาเกือบๆดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนั่งตรงนี้ฮะนี่หน้าเต็นท์เราตรงนี้ครับนี่ ดื่มด่ำบรรยากาศกัน ยามเย็นนะครับ วันนี้เราก็มาแคมป์กันอยู่ที่ ผากระดาษนะครับเป็น อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่อำเภอปากช่องนะครับ ขณะนี้เวลาน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งครับอากาศดีมาก อย่าบอกว่าวันนี้ ถือว่าเป็น วันคล้ายวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ตรงกับวันที่30 ธันวาคม 2567นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับ เราก็มีโอกาสได้มาแคมป์นะครับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณ 22 องศานะครับที่ไม่พลาดนะ ประมาณ 22 นี่ดึกมายิ่งลงบีครับอุณหภูมิ แต่เมื่อกลางวันนี่ครับโอ้โหผมมากางเต็นท์บ่ายสอง ร้อนนะ ร้อนจัดเลยครับร้อนมากแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห ดีเมื่อกี้6 โมงรีบไปอาบน้ำอ่ะ นี่เราจัดชาบูนี่ครับ ปลาหมึกนี่ตัวใหญ่ ชาบูร้อนๆกับอากาศเย็นๆนี่มันถือว่า เข้ากันนะครับแม่มันกินให้มัน
หนาว
เสียงเข้าไมค์ แต่ว่าผมว่า บรรยากาศอย่างนี้ใช่นะครับในการมาแคมป์แล้วก็ กิน อะไรที่มันอุ่นๆร้อนๆเนี่ยครับ มาคอยดูว่าวันพรุ่งนี้นะครับ อุณหภูมินี้จะลงเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายคลิปให้ดูแค่หนึ่งนะครับ
อื้อหือ
ปลาหมึก สดๆกุ้งสดๆ
ทริปนี้น่าจะเป็นทริป สุดท้ายของปี
ใช่ครับทริปส่งท้ายปีทริปหน้าน่าจะมีของเพิ่มมาอีก
ปี67เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ทริปส่งท้ายปีครับพรุ่งนี้ก็จะไป เขาดาวกันอยู่ที่
พัทยา
พัทยา พรุ่งนี้จะไปทะเลครับพรุ่งนี้ครับ แต่วันนี้ขอมา เสพธรรมชาติที่ ภูเขาก่อนวันนี้เรามาเขาครับพรุ่งนี้ไปทะเลครับ พาไปทางเก่าครับผมเข้าไปโอ้โหเกือบออกมาไม่ได้ เป็นทางแต่ว่ามันมาได้ไม่ได้ครับ แต่เป็นทาง ทุ่งนาทางแบบเขาไปทำการเกษตรกันนะ ถนนเนี่ย วิ่งลงไปตัวทันแบบกลับรถครับผมครับ แล้วก็เลยถามชาวบ้านว่า มีเส้นอื่นไหมผมก็เลยจริงๆทางมาตรงนี้ง่ายมากครับ เราจะเป็นทางลูกรังแค่ประมาณ300 เมตรเอง นอกนั้นก็เป็นลาดยางหมดเลย มาครับผมแคมป์ครับ กินไปด้วยนะครับชิวๆไปด้วยวันนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กินก่อนครับผมครับ มาครับผมครับ ไม่ไหวครับตอนนี้ขอเข้าเต็นท์ก่อนหนาว มาดูอุณหภูมิตอนนี้ครับตอนนี้ขนาดนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง ครับผมครับ สามทุ่มครึ่ง อยู่ที่ 20 องศาครับผมครับ ทีนี้เราอยู่ในเขตอำเภอปากช่องครับเดี๋ยวดูในอันนี้ก็ได้ ในอะไรนะในแอป กรมอุตุเนี่ยครับตอนนี้กรมอุตุนี่มันอยู่ที่ 19 แล้วครับ ดูว่านี่ครับเช้าน่าจะ เช้า 15 16 ประมาณนี้ ก็ถือว่าเย็นนะครับตอนนี้มันความชื้นมันเยอะ นะครับครับ สำหรับค่ำคืนนี้ไม่ไหวครับ ขอเข้านอนกันหนาวมากข้างนอกมันเย็นมาก นะครับ เย็นหมดเลยตอนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมครับ ครับก็ขออรุณสวัสดิ์นะครับเช้านี้นะครับ โอ้อากาศดีมากครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ เราอยู่ที่ หน้าเต็นท์ของเราครับอากาศเย็นครับเดี๋ยวจะให้ดู อุณหภูมินะครับว่าเท่าไหร่อุณหภูมิเช้านี้นะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมิแป๊บหนึ่งครับผมครับอากาศดีมากครับเมื่อคืนนี้ไม่ดีหนาวเลยครับ16 องศาครับผมไม่16ครับ ก็คือเรา ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมาเลยไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะ ขออนุญาตครับรีบช้าครับ ต้องบอกว่าอากาศดีมากครับ ดี จน เย็นเลยครับผม เย็นสุดๆนี่เลย ครับเราก็จัดชาร้อนนะเช้าๆนะครับ บรรยากาศ แบบนี้ครับ ต้องหาอะไรอุ่นๆนะครับเติมให้ร่างกาย สวยมากครับวิวตรงนี้โอ้ ตรงนี้ครับเป็น ที่กางเต็นท์เนี่ยครับค่ากางเต็นท์เขาไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าเราก็ มันก็เป็นธรรมเนียมเขาจะมีตู้ไว้อยู่ ตู้ไว้บริจาคครับเดี๋ยวก่อนกลับเราจะไป หยอดตู้นะครับ ของเรานี่อร่อยไม่ซ้ำนะครับจำสูตรไม่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรารอชา เดือดขึ้นมาก่อนนะครับ มาครับตอนนี้เราก็รอชาเดือด ตอนนี้นมใส่ไปแล้ว รอชาที่จะขึ้นมาครับ ได้บรรยากาศมาก โอ้ยนี่ชาขึ้นมาแล้วครับผม ระวังครับดีดขึ้นมาแล้ว ที่ชาเขาดีดขึ้นมา ระวังด้วยนะครับโอ้ย บรรยากาศแบบนี้ครับใช่เลย ครับ ครับ ชาร้อนๆนี่ สุด ยอดมากครับแบบนี้ มาครับชาร้อน เป่าก่อน ชื่นใจครับ ชาร้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆได้ ครับหลังจากที่นะครับได้ กินชาร้อนๆไปแล้วครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ รอบๆนะครับภายในบริเวณ ผากระดาษนะครับครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่2ครับเช้านี้ครับนี่ครับมีแสงแดด โปรยปลายลงมานะครับอากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นมาครับ เมื่อเช้านี้ยังหนาวเลยครับเมื่อเช้านี้อุณหภูมิวัดได้ที่16องศานะครับที่นี่นะครับผากระดาษ นะครับ เดี๋ยวประมาณเที่ยงไปก็น่าจะร้อนขึ้นมาแล้วนะครับเที่ยงไปก็น่าจะ30กว่าขึ้นมานะครับ แต่ในช่วงเช้าแบบนี้ครับ อากาศดีมากครับเมื่อคืนนี้นอน ในเต็นท์เนี่ยโอ้ย ดีเต็นท์เราเนี่ยเป็นเต็นท์ที่แบบอุ่นมากครับเข้าไปในเต็นท์นี่อุ่นเลย นี่พาชมบรรยากาศครับสวยมากครับดูครับ วิวภูเขานะครับ ช่วงใกล้สว่างเมื่อเช้านี้ขึ้นมาช่วงใกล้สว่างนี่ครับเป็น เหมือนผมว่าฝนตกนะครับแต่ลม โอ้แรงมากผ่านต้นไม้ดัง ตอนนี้ก็มีนะครับพี่น้องชาวแคมป์ของเราก็ตอนนี้ครับก็ออกมา เก็บ สัมภาระนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่31ธันวาคมครับ67วันนี้อากาศดีมาก ที่นี่นะครับ สำหรับเราวันนี้ก็จะ เดินทางกลับนะครับที่นนทบุรีเดี๋ยวเราจะไปที่พัทยาต่อนะครับ ในวันนี้นะครับ จะไปเขาน์ดาวน์ที่พัทยานะครับ เพราะว่าลูกสาว มีงานที่โน่นเราก็จะ ไปหาลูกสาวก็จะไปเขาน์ดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ครับผากระดาษครับ บรรยากาศดีมากถนนหนทางมาดีครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับที่นี่ก็ถือว่าประทับใจครับ ตอนนี้เราก็รอที่จะ ให้เต็นท์เราแห้งก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้โดนน้ำค้างนะครับ โดนน้ำค้างเข้าไปนะครับ มันยังเปียกอยู่รอให้เต็นท์เราแห้ง กินชาร้อนๆรอก่อนตอนนี้คุณภรรยายังไม่ตื่นนะครับเพราะว่าท่าน ก็ เพราะว่าภรรยาก็น่าจะ นอนสบายเพราะว่าอากาศดีมากครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้นะครับ เก็บเต็นท์เรียบร้อยครับผมครับ เดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับนนทบุรีครับผมครับครับผมเดินทางกลับครับ <laughs> รถเราตอนนี้ขนของขึ้นเรียบร้อยครับผมครับเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยครับ มาครับผมนะครับ ก่อนกลับเราก็นะครับ มาชำระค่าธรรมเนียมกางเต็นท์ครับ
เขาไม่ได้คิดเงินหรอกแต่ว่าแล้วแต่เรา
แต่ จริงๆ ทางอุทยานก็ไม่ได้คิดตังค์ครับแต่ว่าเราก็ นะครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับเล็กๆน้อยๆครับ ในการ มากางเต็นท์นะครับ นี่ครับผมหยอดได้ครับ
ยอมเลยนะจริงเขาก็ไม่ได้เรียกเงินว่าจะเท่าไหร่แต่เราก็เป็นช่วยค่าน้ำค่าไฟที่อุทยานเรา
ครับผม ที่อุทยานนะครับโอเคครับผมครับ
ใช่
นี่เลยครับผมครับตู้บริจาคครับผมครับ
นี่
โอเคครับ
ครับหนาวดีไหม
<laughs> โอ้เย็นครับถูกใจมากเลยพี่
ดีค่ะ
เมื่อวานผมมาบ่าย 2ผมคิดว่ามันร้อนจังวะเพราะเฮ้ยพอ6 โมงเย็นรู้เรื่องพี่เย็นเย็นนะผมครับถูกใจเดี๋ยวมาใหม่ครับมาอีกสักครั้งครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอเคครับนี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวเรา เดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางกลับเดี๋ยวเราไปเคาน์ดาวน์กันต่อนะครับ ที่พัทยาครับผมโอเคครับผมครับ ขอปิดคลิปให้หน่อยครับ ขอปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอกล่าวคำว่าไปแล้วผมสวัสดีครับผม